พ้อเห็ดเผิ้งค่ะ สามดอกพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เพิ่งเกิดใหม่ค่ะพี่น้อง ว้าดพ้อเห็ดแดง กำลังขึ้นใหม่ๆจ้ะ ทางนี้ก็แมนเด้อจ้ะ อืมหอยกินค่ะ ก็เอาได้อยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดนาขาว กำลังออกพี่น้อง ป้าดดอกตุ่มๆไหม แกงสำเร็จแซ่บค่ะ กำลังขึ้นใหม่ๆเด้อจ้ะ เห็ดนาขาว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะ วันนี้สาลินดาพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้า วันนี้ก็พ้อกันช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้อง จะได้ก็ไปลุ้นนำกันเนาะค่ะว่าจะได้เห็ดเมื่อแกงบ่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะจะได้ไปรับชมนำกันเลยจ้า พ้อเห็ดแดงใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง ว้าดพ้อเห็ดแดง กำลังขึ้นใหม่ๆจ้ะ ทางนี้ก็แมนเด้อจ้ะ อืมหอยกินค่ะ ก็เอาได้อยู่ค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งค่ะ สามดอกพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เพิ่งเกิดใหม่ค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดนาเขียวจ้ะ เริ่มเถาแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดนาขาว กำลังออกพี่น้อง ป้าดดอกตุ่มๆไหม แกงสำเร็จแซ่บค่ะ รุ่นนี้แกงแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นพี่น้องนะ กำลังขึ้นใหม่ๆเด้อจ้ะ เห็ดนาขาว เหมาะเลยพี่น้องรุ่นนี้ พ้อเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดหน้ามุมจ้ะ ดอกเดียวค่ะไม่มีมูเด้อดอกนี้ กำลังเริ่มขึ้นจ้ะ พ้อเห็ดไข่พี่น้อง หรือเห็ดดานบ้านเฮาพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ อุ้ยมันนี่ได้ป่นแล้ว พ้อเห็ดหน้าขาวจ้ะ พี่น้องเป็นมูเลยค่ะ เป็นจุ่มเลย น้อยๆกำลังขึ้นใหม่ๆเด้อจ้ะ อืมออกต้นหลาย ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ทำกับแม่เด้อจ้ะ เห็ดหน้าขาว ดอกสวยๆพี่น้อง ไปแกงกินมันหวานเลยค่ะมื้อนี้ ผลงานมื้อนี้จ้า ไปหาเห็ดช่วงบ่ายค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานเห็ดรวมค่ะ เห็ดนาแลนาเขียวนาขาวเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้คนละครึ่งตาจ้า พอได้อยู่ได้กินค่ะพี่น้องมื้อนี้ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลินดาในเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ